มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รู้ตัวคนทำแล้ว ธัญญ่าเตือนมือดี โทรป่วนเรียกรถพยาบาลรถตำรวจมาที่บ้าน ลั่นตอนนี้ยังคงเจรจากันได้ ที่สน.คันนายาวเวลา 13 นาฬิกานะคะ นางสาวชัชยาทวินันท์อายุ 26 ปี หรือว่าธัญญ่าอาสยามนักร้องลูกทุ่ง และนายอาโลเวียงแก้ว อายุ 22 ปี สามีหนุ่มนักธุรกิจเดินทางเข้าพบพันตำรวจโท ราชนัย ชินายศ สวสอบสวนสน.คันนายาวหลังทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายเรียกผู้ต้องหาที่ก่อเหตุโทรแจ้งป่วนทำให้มีเจ้าหน้าที่ต้องมาตรวจสอบที่บ้านของธัญญ่าอาสยาม นักร้องคนดังถึง2ครั้ง ภายใน1วันทั้งที่เจ้าตัวไม่ได้แจ้งเหตุค่ะ สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะธัญญ่าเข้าแจ้งความวันที่ 23 มิถุนายน 2567 หลังมีคนโทรป่วนแจ้งว่าที่เกิดเหตุมีคนล้มภายในห้องน้ำที่บ้านทำให้มีรถพยาบาลจากศูนย์เอราวัณเข้าไปที่บ้านพักของธัญญ่าและในช่วงหัวค่ำวันเดียวกันผู้ก่อเหตุได้ใช้โทรศัพท์หมายเลขเดียวกันโทรแจ้งเจ้าหน้าที่สน.คันนายาวให้ไประงับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทกันที่บ้านของธัญญ่านะคะเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกลับไม่พบเหตุ ภายหลังเข้าพบพนักงานสอบสวนนาน 30 นาทีธัญญ่าเปิดเผยว่าวันนี้เป็นการออกหมายเรียกผู้ต้องหาให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาครั้งที่1แต่ผู้ต้องหาไม่ได้มาเบื้องต้นทราบตัวผู้ต้องหาและเป็นหญิงอายุประมาณ 50 ปีเพราะว่าได้ตรวจสอบจากเบอร์โทรศัพท์และยังทราบว่า ใน2เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นคนคนเดียวกันทั้งนี้มีการออกหมายเรียกครั้งที่2หลังจากนี้14วันและหากครั้งที่2ไม่มาจะออกหมายจับตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปธัญญ่ายืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ต้องหาแต่ทราบว่าผู้ต้องหารายนี้มีการใช้ชื่อและก็เบอร์โทรศัพท์ทั้งหมด2เบอร์ โดยเบอร์ที่ก่อเหตุได้ปิดไปใช้งานไปแล้วแต่ว่าอีก1เบอร์ตนได้ให้เพื่อนของตนโทรไปกลับพบว่าเสียงที่รับสายมีลักษณะคล้ายกับดัดเสียงเป็นเด็กและมีการกล่าวว่าไม่ได้โทรนะทั้งที่เพื่อนของตนยังไม่ได้มีการสอบถามแต่อย่างใดด้วยในวันนี้ที่ตนมาเพราะว่าอยากเจรจาเรื่องและยังสามารถเจรจาพูดคุยกันได้แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขกันต่อไปแต่หากเป็นหมายจับแล้วจะต่อรองเงื่อนไขไม่ได้ที่ผ่านมามีความกังวลเล็กน้อยตกใจแล้วก็หวาดระแวงครอบครัวคอยให้กำลังใจตลอดเวลา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ